ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาเราพาไปดูเรื่องราวที่เป็นภัยสังคมเพื่อเตือนให้ทุกคนระวังกันด้วยนะครับในช่วงโควิดแบบนี้ โจรชุมครับโดยเมื่อช่วงบ่ายสามโมงครึ่งวันนี้ครับตำรวจสภ.หาดใหญ่รับแจ้งเกิดเหตุคนร้ายชิงทรัพย์สร้อยคอทองคำบริเวณหน้าร้านโกยงอาหารเช้าถนนทุ่งเสาหนึ่งเขตเทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัดสงขลาหลังจากตำรวจฝ่ายป้องกันปราบปรามสภ.หาดใหญ่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบผู้เสียหายคือนายอนุสิทธิ์ปานบัวอายุสามสิบสามปียืนรอเจ้าหน้าที่อยู่ตรงจุดเกิดเหตุพร้อมรถจักรยานยนต์ Honda Wave สีดำทะเบียนงองูจอจานลอลิงสองสามศูนย์สงขลาซึ่งกุญแจถูกคนร้ายถอดออกขับต่อไปไม่ได้เพื่อไม่ให้ผู้เสียหายขับรถไล่ตามจากการสอบถามนายอนุสิทธิ์ทราบว่าได้เดินทางมาจากอำเภอนาทวีเพื่อมาเยี่ยมแฟนที่อำเภอหาดใหญ่ขณะเกิดเหตุกำลังขับรถจักรยานยนต์มากับลูกชายอายุสองขวบได้ถูกสองคนร้ายขับรถจักรยานยนต์ Honda Wave สีดำสวมหมวกกันน็อกปิดบังใบหน้าทั้งสองคนและใส่เสื้อแจ็คเก็ตขับรถปาดหน้าจนต้องหยุดและคนร้ายได้ปิดกุญแจและดึงออกส่วนคนร้ายอีกคนก็ได้กระชากสร้อยคอทองคำหนักห้าบาทที่คอจนขาดโดยคนร้ายได้ส่วนที่ขาดไปประมาณสามบาทพร้อมกับพระหลวงปู่ทวดรุ่นปีศูนย์ห้า เหลือติดมือตนอยู่ประมาณสองบาทซึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นเร็วมากโดยมูลค่าสร้อยคอทองคำที่คนร้ายได้ไปราว แปดหมื่น บาทส่วนหลวงปู่ทวดมูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาทพร้อมกับเตือนคนอื่นๆให้ระวังและหากเป็นไปได้อย่าสวมสร้อยคอทองคำเพราะอาจจะเป็นอาจจะตกเป็นเหยื่อของโจรชิงทรัพย์ได้นะครับหลังเกิดเหตุตำรวจได้วิทยุสกัดจับคนร้ายตามเส้นทางที่คาดว่าจะหลบหนีแต่ยังไม่พบตัวพร้อมกับนำนายอนุสิทธิ์ไปให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนและลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานและจะเร่งติดตามจับกุมคนร้ายต่อไปเราไปฟังนายอนุสิทธิ์เล่าเหตุการณ์ให้ฟังกันครับ
แล้วก็ผมก็นั่งอยู่กับขับรถอยู่กับลูกชาย แล้วก็พอดีเขามาถึงก็เบียดตัดหน้าแล้วก็อีกคนนึงดึงกุญแจ ไอ้คนข้างหลังก็ดึงกระสร้อยเลยครับผม
สร้อยเลย
ครับผมเร็วมากครับผม
คนร้ายใช้รถอะไรครับ
เวฟประมาณเวฟร้อยร้อยยี่ห้า สีดำ สวมหมวกกันน็อกปิดหน้าทั้งหมดทั้งสองคนแล้วใส่แจ็คเก็ต ครับผม รุ่นศูนย์ห้าหลังหนังสือครับผม
หลังตัวหนังสือใช่ไหมครับ
ครับผม มันได้ไปประมาณสามบาทครับ สร้อยทั้งหมดห้าบาท ครับผม ระวังหน่อยครับผมตอนนี้เพราะ โจรเยอะครับผม ก็ให้ป้องกันให้ดีๆครับผมถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องใส่ครับผม ผมฝาก